ยกของอย่างไรไม่ให้ปวดหลังคลิปนี้มีคำตอบ ฟังให้จบให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยทำตาม อย่าลืมกดแชร์กด save เพื่อไว้ดูย้อนหลังกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าเวลาเรายกของขึ้นมาเนี่ยเราต้องใช้ข้อต่ออะไรบ้าง ใช้กล้ามเนื้ออะไรบ้าง ข้อต่อในการที่เราจะก้มยกของขึ้นมาจากพื้นนะคะเราจะใช้ข้อต่อในส่วนของข้อสะโพกข้อเข่าและข้อเท้านอกจากนั้นนะ เรายังต้องใช้ในส่วนของ ข้อไหล่ ข้อศอกและข้อมือและที่สำคัญในส่วนที่เราต้องนิ่งคือแนวกระดูกสันหลังตั้งแต่คอจนถึงก้นกบ ซึ่งต้องนิ่งมากๆ รวมถึงสะบักทั้งสองข้าง ต้องอยู่ในท่าที่นิ่งมากๆ เพื่อทำให้มันมีความมั่นคง เวลาที่เราจะยกของหนักไม่โหลดไปที่กระดูกสันหลังส่วนล่างเนื้อที่เราจะใช้หลักเลยนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อในส่วนกล้ามเนื้อขาทางด้านหน้ากล้ามเนื้อขาทางด้านหลัง กล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อที่เราต้องให้มีความมั่นคงมากๆ คือกล้ามเนื้อบริเวณหลัง ที่เป็นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวทั้งหมดทางด้านหน้าและทางด้านหลังสำคัญนะคะ กล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนั่นก็คือกล้ามเนื้อกระบังลม และกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่อยู่ทางด้านในซึ่งกล้ามเนื้อในส่วนของบริเวณนี้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่อยู่ทางด้านในที่เราต้องให้ความใส่ใจมากๆในการที่เราจะยกของหนักเรามาดูกันค่ะว่าวิธีการยกของหนักเนี่ยที่บอกไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างกรณีที่เราต้องการยกของจากพื้นนะให้เราอะค่ะอย่างที่บอกนะเราจะใช้สะโพกข้อเข่าและข้อเท้าให้เราย่อลงไปแบบนี้นะเนี่ยอยู่ในแนวตรงตลอดนะโน้มไปใช้ข้อไหล่ข้อมือนะจับแล้วอุ้มมาให้ใกล้ชิดตัวที่สุดนะคะ เสร็จแล้วอ่ะเราจะใช้เรื่องของกระบังลมและอุ้งเชิงกรานเนาะให้เราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกทางปากยาวๆนะคะ แล้วลุกขึ้นมานะ หายใจเข้าก่อนแล้วหายใจออก ยกขึ้นมาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นจังหวะที่เราจะ ยกนะคะยกของเนี่ยเราจะไม่อึ๊บหายใจเข้าอ่ะแล้วยกขึ้นว่าถ้าเกิดเรายกของโดยการที่เราไม่ล็อกหลังโดยการก้มหลังหมอนรองกระดูกตรงนี้มันจะปิ้นแต่ถ้าเกิดเรายกของโดยที่เราล็อกหลังให้นิ่งเนี่ยหมอนรองกระดูกที่มีแนวโน้มจะปิ้นเนี่ยมันก็จะไม่ปลิ้นออกมา เพราะฉะนั้นตอนที่เราหายใจนะคะ หายใจเข้าเต็มตัวปุ๊บหายใจออกเนี่ยยกขึ้นมาแนวกระดูกสันหลังหรือหมอนรองกระดูกเนี่ยเราก็จะอยู่ในสภาพที่ไม่ขยับเคลื่อนออกมาข้างหลัง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายกของโดยการที่ก้ม หนึ่งแล้วนะคะและสองที่เราหายใจผิดอะค่ะกลายเป็นตอนที่ช่วงที่เรายกของมาหายใจเข้าปุ๊บมันก็จะปิ้นออกมาทางด้านหลังเพราะว่ามันจะเพิ่ม pressure ในช่องท้องสำคัญนะคะ ตอนที่จังหวะที่เราจะยกอะค่ะให้ล็อกหลังให้นิ่งก่อนและหายใจเข้าลึกๆหายใจออก เพื่อให้กล้ามเนื้อกระบังลมค่ะกับอุ้งเชิงกรานเนี่ยเขาช่วย support นะและแนวแกนกลางลำตัวเนี่ยล็อกแนวกระดูกสันหลังให้นิ่งนะเพื่อป้องกันภาวะหมอนรองกระดูกเนี่ยที่จะปลิ้นไปทางด้านหลัง ทีนี้มาดูเคสจริงนะของเราเองที่เราต้องฝึกพิลาทิสเคสคนไข้นะคะเราก็จะมีการยกของที่ค่อนข้างหนักในทุกวันแต่ถ้าเกิดใครยกของได้ถูกอะค่ะอาการปวดหลังเนี่ยเราจะไม่มีแถมยังทำให้หลังเราแข็งแรงด้วยนะถ้าเกิดเรายกได้อย่างถูกวิธีอย่างที่เราสอนไปก็จะเป็นตัว mat นะคะเวลาเราจับเนี่ยให้เราจับใกล้ลำตัวแล้วล็อกสะบักให้นิ่งเนาะเรายกขึ้นมาแบบนี้นะคะยกมาปุ๊บ เหมือนเดิม concept เหมือนเดิมนะหลังเราจะล็อกนิ่งๆนะคะเราย่อเข่าใช่ไหมเรายกขึ้นมาแบบเนี้ย พยายามประคองหลังให้นิ่งค่ะใช้ข้อเข่าข้อสะโพก หลังต้องนิ่งนะคะอย่างเงี้ยเราก็จะยกได้แล้วอีกอันนึงนะที่เราต้องยกในชีวิตประจำวันเลย ที่ต้องสอนเคสพิลาทิสคนไข้นะคะก็คือตัว spine corrector อันนี้มันอยู่ใต้เตียงใช่ไหมเราใช้มือจับเหมือนเดิมอะข้อเข่าข้อสะโพกข้อไหล่ข้อมือ ข้อศอกเนี่ยเราจับมาตัวหลังต้องตรงนะแล้วก็ ดึงเข้ามานะคะโดยที่เวลาดึงเนี่ยเราจะไม่เอื้อมแบบนี้นะพยายามให้อยู่ใกล้ตัวที่สุดเนาะแล้วก็ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาพยายามคีบหลังไว้นะคะคีบหลังไว้ เสร็จแล้ว เวลาเราจะยกอะค่ะให้เรายกขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมข้อเข่าข้อสะโพกนะคะ สอดเข้าไป ล็อกหลังให้นิ่งเหมือนเดิมนะคะหายใจเข้าเต็มตัว หายใจออกยกขึ้นนะคะ และยกขึ้นมาแบบนี้ หลังต้องนิ่งตลอดเลยนะคะอันนี้ค่ะก็เป็นวิธีการยกของเนาะในชีวิตประจำวันน่ะถ้าเกิดเรายกได้ถูกเข้าใจเรื่องของข้อต่อกระดูกและกล้ามเนื้อที่ใช้ในการทำงานนะคะอาการปวดหลังอ่ะเราจะไม่มีนะและจะป้องกันภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนด้วยเพราะฉะนั้นใครที่มีอาการปวดหลังอยู่และจำเป็นที่จะต้องยกของหนักในชีวิตประจำวันนะคะ ลองเอาไปค่อยๆปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ค่อยๆฝึกฟังให้จบให้เข้าใจใครไม่เข้าใจอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ถามได้เลยค่ะ